โอเค ไปคนต่อไปมา ข้อหูด้วยครับข้อหูด้วย
ข้อหูด้วยนะครับระวัง
โอเคนิ้วอย่าเพิ่งเข้าไกลนะครับจัดท่าจัดอะไรดีๆก่อน นี่รวบไปเลยไม่ต้องกลัวมันนะครับ อย่ากลัวนะครับไม่ต้องกลัวครับเข้าร่องไหล่ดีๆนะครับจะได้ไม่ช้ำดึงอัดกันไหล่ร่องไหล่ดีๆหน่อยก็ได้จะได้ไม่กระแทกมาก
เอาให้ตายทุกคนจริง
หมอนิติเวชนี่ไม่ธรรมดานะครับมือใหม่นี่เอาตรงกลางทุกคนเลยอ้าว
หมอปืนโหด
เก็บเป้าถอดเป้าของใครของมันไปเขียนชื่อตัวเองขอยืมปากกาน้ำปากกาเมจิกที่เจ้ในห้องก็ได้ คนที่เหลือที่ยิงต่อติดเป้าครับต่อไประยะเดิมอย่าใกล้กับเพื่อน
อ๋อได้ยินคน อ๋อ
เป็นที่ระลึกของตัวเองจบที่เราเก็บเป็นของตัวเองกลับบ้านไปเลยนะครับ
เออ
ถือนิ้วอย่าเพิ่งเข้านะที่สำคัญโอเค
เป็นยุค
อย่าเอ็นหลังนะครับ
อะไรคนยิงกันหมดไม่ยิงคนเดียวเลยนะ
เอาเข้าร่องไหลดีๆอย่าเอ็นหลังครับเข้าไปนิดนึง
โอ้ไปนะโอ้ไปนะ
ขอ ไม่หยุด
อันหนึ่งไม่เป็นไรช้ำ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 
ไม่เป็นไรนัดเดียวคุณหมอจะได้
ไม่หลุด
ไปนวดแก้เมื่อย
โอเค โอเค เห็นไหม เป็นกลุ่มเป็นกระจุกเลยเรียบร้อยเหมือนกันโอเคใครต่อครับใครต่อ นิ้วไม่เข้านะครับ โอเคเข้าร่องไหล่ดีๆนะทิ้งน้ำหนักดีๆนะ พร้อมแล้ว ศูนย์เนียนดีแล้วนิ้วเข้าได้ลั่นได้ โอ้โห
วิวเนี่ยมันโปรจริง
มานิ่มๆ
วิวเนี่ยมันโปรจริง
มานิ่มๆ อ่ะโอเค
ร้อนไหม
จัดท่านะครับนิ้วอย่าเพิ่งเข้านะครับ เอาเข้าประทับเข้าร่องไหล่ดีๆครับเข้าร่องไหล่ดีๆ ท่า จับยืดตัวเองหน่อยก็ได้ลองปรับท่าที่ตัวเองสบายนะครับท่าที่ตัวเองสบาย นะยกไม่ต้องเอียงหัวเข้าไปครับยกปืนเข้ามาหาหน้าเอียงเอียงนิดเดียวพอ โอเค จัดศูนย์เรียงกันให้ได้3 อัน อย่าทิ้งปืนสั่นสั่นไหมพักไหมถ้าสั่นไม่ต้องฝืน
แต่ข้อเสียคือมันหนัก
ถ้า
แนะนำท่ายิงครับผมแนะนำท่ายิง
คือ
ให้โน้มตัวอย่างนี้ไปหน่อยหนึ่งครับ
ให้โน้มตัวไปข้างหน้า
มันเล็งไม่เจอสูตร
ที่ US Marine มันเลยต้องเป็นตัวที่ไม่มีรางติดแต่ไม่มีราง
เดี๋ยวจัดใหม่ยกขึ้นมาฮะ
modular ด้านหน้าเพราะจะได้ลดน้ำหนักลง
ยกขึ้นมา เอาดอนเข้า ยกตรงนี้ปุ๊บมันจะเข้าหน้าเองเลยเราไม่ต้องเอียงหัวหน่อย
รู้แต่หมายถึง ใน
ถ้าเอียงหัวเงี้ยไม่เห็นศูนย์ถ้าหัวตั้งเนี่ยเห็นศูนย์
US Marine Corps ใช้ตัวที่ไม่มีราง
ยกขึ้นมาเข้าแก้ม
จะเหลือรางติดที่นี่บนอย่างเยอะ
ยกขึ้นมาเข้าแก้ม
ไมโครโฮโลซัน
เนาะ
แต่ว่าแต่
นิ้วอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ
เห็นมีสาม
จัดเข้าร่องไหล่
บ่อยๆแล้วก็ติด
กางศอกไปนิดนึงก็ได้ครับหรือจะไม่ต้องมากก็ได้นิดเดียว
ไปใช้เลเซอร์ เป็น P1 เป็น
ไม่ต้องเกร็งนะครับทำให้หย่อนหย่อน
โฮโลซันแล้วก็เป็น
ถ้ายิ่งเกร็งจะยิ่ง เหนื่อย เห็นหรือยังพอเห็นไหม เห็นแล้วถ้าพร้อมเหนี่ยวไกได้อย่าโยนปืนทิ้ง ไปได้ไปได้
ได้อยู่
อ้าวโอเคปืนปลอดภัย
มือสั่นก็ยังยิงได้อยู่
เป็นไงบ้างครับ
ปืนปลอดภัยเก็บเป้าได้ครับ ท่าที่ตัวเองสบายนะครับท่าที่ตัวเองสบาย ไม่ได้อ้าวโอเค
ก็ยังยิงได้อยู่
ปลอดภัย
เป็นไงบ้างครับ
ปลอดภัยเก็บเป้าได้ครับโอเคโอเค
วิวสวย ตรง
อ้าวหมุนเป้าออกไปด้วยครับ
ตอนเรียนรอดอไปยิงตรง ตอนยิงรอดอ ไม่โดนเป้าเลย
โอเค
จริงเหรอเขาให้ยิง HK เลยนะสมัยรอดออ่ะ
SK33 นั้นโอ้โห
ใช่
ปืนเกี้ยวกาด ผมยิงไม่โดนเป้าตั้งแต่รอดอแล้ว จนมาวันนี้
พร้อมไหมครับ มาเลยเรียงเสมอกันภาพกลางเป้าพร้อมแล้ว ก็ค่อยๆเหนี่ยวไกได้ครับ
ตอนนี้ต้องฝึกยิงเยอะๆกลับไปฝึก
อันนี้ใช้มวลสู้
เสี่ยง
แรง recoil
พี่โบยิงมาจากไหนเนี่ย
มันกดไม่เข้าครับอ๋อโทษทีพี่ลืมกด safe ครับ หลอกหลอกหลอก
แบบไฟมันแข็งจังว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนี้
แล้วมาให้ตำรวจเอามาส่ง
โอ้โห เห็นไหมแต่ละคน
ตำรวจเอามาส่ง
เข้าจุดตายหมดเลย ทุกคนนะครับแต่เราไม่ทำให้ใครตายเรามีแต่คนตาย
ลูกโดดไหมมาใครอยากลองยิงจุด44
จุด44ไปลองจุด44ข้างเดียวเก็บเป้าตัวเองก่อนครับ
มา
อยากรู้ว่ายี่ห้ออะไรครับลูกซองครับ
Benelli M
เดี๋ยวจะยิง
อันนี้ M4 ครับ
นักศึกษา
M2 จะไม่ใช่ด้ามแบบ
มี7 คนอ๋อพอดีเลยพอดีเลย
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ